ขอโอกาสถามครับหลวงตาคนที่คดโกงชาติบ้านเมืองจะได้รับผลกรรมอย่างไรครับ
อ๋อได้รับเลยทำไมจะไม่ได้รับ มึงไปโกงอ่ะสันดานมึงโกงอ่ะมึงลองดูสิ โลภะตัวเนี้ยไม่เป็นเปรตก็เป็นอสุรกายแล้วกูว่า กูจะบอกให้ไม่มีของฟรีในโลกกูจะบอกให้ อ่ะกรรมมันเริ่มต้นจากเจตนาแล้วไม่ว่าดีหรือชั่ว เนาะ เออตามสบายอ่ะมึงเลือกเอาฮะ อ่าใช่ไหม เออ อ่า อย่างไงก็ได้รับผลล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ กรรมในยุติธรรมที่สุดเนาะเออ จำไว้ นะ ส่งผลแน่นอนนะ จำไว้กรรมจำแนกสัตว์เนาะ กรรมโมนาวัตติโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมสิ่งที่เราทำย่อมได้รับผล เนาะ เออ จำไว้ว่า บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกกันได้แล้วเพิ่นว่าบ่หันแห่เครื่องใบบ่เห็นแห่เครื่องใดคือยังไม่พากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่าสร้างยังไงได้อย่างนั้นเนี่ยโบราณอีสานเนาะ เออนะ สร้างเอาทำเอาอยากชั่วก็ทำเอาอยากดีก็ทำเอาเนาะเออเพราะฉะนั้น ใครกินใครอิ่มเนาะเออเพราะฉะนั้น ผลของกรรมย่อมมีแน่นอนเนาะเออ